ทำไข่พะโล้ให้เขากินหน่อยครับ
ได้เลยไปใส่เกลือ ต้มทิ้งไว้หกนาที หั่นเต้าหู้ แล้วก็เอาไปทอด
ครบหกนาทีแล้ว
เอาขึ้นเลย เติมน้ำมันลงไป น้ำมันร้อนแล้วใส่เต้าหู้ค่ะ
นี่ปอกไข่เสร็จแล้ว
ใช่แล้วเราไปหั่นหมูต่อ เดี๋ยวเขาจะทำเครื่องแกงไทย รากผักชี กระเทียมโขลกให้ละเอียดค่ะ ผัดเครื่องแกง ใส่น้ำเปล่า น้ำตาลปี๊บ ใส่เครื่องแกง ไปเลย น้ำปลาใส่ลงไปเลยนี่ค่ะ สามชั้นลงไปค่ะ เติมน้ำเปล่า ไข่ต้มลงไป มันจะล้นหม้อไหมอะซีอิ๊วดำ
อุ้ยสุกแล้ว
โรยผักชี ไข่พะโล่
นี
้
ไข่พะโล้